สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปให้คุณภูเบนนะครับ ตอนนี้ผมเอาขั้วอะแดปเตอร์ของเอฟเฟก มือสองนะครับ ที่ผมมีอยู่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้งานได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ปัญหาคือหลอดไฟแสดงสถานะมันคงเสื่อมแล้วนะครับ มันไม่ติดแล้ว หลอดไฟ on off มันไม่ติดนะครับ แต่ใช้งานได้ดีนี่ครับ ผมเปลี่ยนขั้วอะแดปเตอร์ ตอนนี้ขั้วก็แน่นแล้วนะครับ ใช้อุปกรณ์วินเทจนะครับ แล้วก็มีการผมให้อาจารย์ผมโมเพิ่มให้ด้วยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนอะแดปเตอร์เรียบร้อยเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าหลอดไฟ LED ตอนนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวค่อยเรียนปรึกษากันนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องตรงนี้เลยนะครับ อัดผ่านกีตาร์เนี่ย แอมใบเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็กีตาร์ไม่มียี่ห้อเหมือนเดิมครับ กีตาร์ไม่มียี่ห้อ เดี๋ยวลองฟังนะครับ ผมถอดวงจรอยู่นะวางนอนแล้วกันนะ ครับตอนนี้ไฟมันไม่แสดงสถานะนะแต่ว่าเล่นใช้งานได้นะครับ นะครับ นี่ครับอันนี้ on bypass นะ อันนี้เป็นใช้เอฟเฟกต์ ใช้งานได้ดีหมดครับ เสียงดีมากครับเสียงมันหวานแล้วก็เสียงกลางป่องมากแล้วเสียงแตกมันสวยงามมากครับ เป็นหมด ใช้งานได้ดีหมดแต่ว่าไฟ LED ไม่ติดนะครับเวลาเหยียบ on off นะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อน ครับวิธีการใช้ขั้วอะแดปเตอร์ให้ทนๆนะครับเวลาเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วนะครับเวลาดึงออกไม่ต้องหมุนนะครับให้ดึงออกตรงๆเลยนะครับ เหมือนเนี่ยครับ เหมือนขั้วอะแดปเตอร์9โวลต์เราใส่ไว้ปุ๊บพอดึงออกก็ดึงตรงๆเลยไม่ต้องไปหมุนอย่างนี้นะครับถ้าหมุนอย่างนี้เดี๋ยวเกลียวข้างในมันก็จะหลวม นะครับ ใส่ปุ๊บดึงออกปั๊บตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมแพ็คนำส่งให้เดี๋ยวนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณครับดูแลให้ด้วยใจครับ สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 17 เมษายน 68 นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับอันนี้อัดคลิปให้คุณ ภูเบนนะครับคุณพี่ภูเบนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับตามที่แจ้งให้ทราบใน Messenger เรียบร้อยจากการ เช็คการใช้งานล่าสุดผมได้เปลี่ยนขั้วอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาใช้งานได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ไฟ LED ตรงนี้มันไม่ติดแล้วนะครับมันคงเสื่อมไปตามสภาพนะครับแต่ใช้งานได้ดีแล้วก็ปรับได้ดีตามที่ส่งคลิปให้นะครับ แล้วก็คุณภูเบนก็อุตส่าห์กรุณารับไว้เหมือนเดิม ช่วยรับไว้เหมือนเดิมแล้วก็มีราคาพิเศษให้กันนะครับเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะครับสภาพนะครับ เดี๋ยวกำลังจะแพ็คเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวมาชมคลิปการแพ็คที่หนาโอเวอร์ของผมกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมจะแพ็คให้ทุกท่านหนาแบบนี้นะครับถึงแม้จะเอฟเฟกต์ราคาถูกราคาแพงก็จะแพ็คหนามากเท่ากันหมดนะครับ การแพ็คหนาเนี่ยมันเปลืองการกระแทกใช่ครับแล้วมันต้องใส่กล่องใหญ่ค่าส่งจะแพงขึ้นใช่ครับ แต่ถ้าเรามัวแต่คิดแบบนี้ เราจะได้แค่ส่วนต่างจากการส่งที่มันถูกลงไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึง10 บาทหรือ20 บาทด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราแพ็คดีๆแพ็คหนาๆเราจะได้มิตรภาพนะครับ ผมว่ามิตรภาพสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับขายของเราอยากขายได้ เมื่อมีคนซื้อ ผมจะแพ็คให้เต็มที่แบบนี้ครับทุกครั้ง ดูแลด้วยใจครับเดี๋ยวมาดูคลิปตอนแพ็คแล้วลองโยนลงพื้นดูนะครับ ครับผมแพ็คเรียบร้อยครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนหน้าปัดเราต้องรู้ของของเราใช่ไหมครับหน้าปัดปุ่ม control 2ปุ่ม volume กับ gain ใช่ไหมครับผมจะแพ็คกันกระแทกหนาๆโปะเข้าไปอีก มันจะยิ่งช่วยให้กระแทกเราไม่เข้าไปถึงปุ่มนะครับกดลงไปอย่างนี้ยังไม่ถึงปุ่มเลยนะฮะ ตรงนี้เป็น footswitch ที่มันจะใช้ on off ใช่ไหมครับ on off เนี่ยกดลงไปยังไม่แทบจะไม่เจอมันเลยฮะ ต้องให้มันหนาจนไม่เจออะไรจะมากระแทกไม่ได้ครับทีนี้สกอตเทปที่เรายิ่งแพ็คหนาๆหลายชั้นเนี่ยจะช่วยทำให้มันแข็งแรงขึ้นอีกครับ หัวท้ายให้หนาแล้วพอเราหนาเสร็จปุ๊บ มาถึง signature ของผมครับ เราจะยอมปล่อยลงพื้นนะครับเราจะไม่เรียกว่าโยนแล้วกัน นะครับมีคนมาท้าทายบอกโยนสูงกว่านี้หน่อย โยนได้ครับสบายมากคุณโยนเถอะแต่ผมไม่อยากทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะ เกรงใจคนซื้อนะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับแค่นี้นะครับสูงนะครับจะต้องไม่มีเสียงเอฟเฟกต์กระทบพื้นโลหะแบบโก้งเก้งเลยจะเด้งเลยครับแบบ ไม่มีเสียงเลยครับ เห็นไหมครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันหมดครับทีนี้อะไรก็กระแทกเรายากแล้วครับ นำแพ็คส่งได้อย่างปลอดภัยเลยครับ ดูแลด้วยใจครับ ครับทีนี้มาถึงเรื่องของการเลือกใช้กล่องพัสดุในการส่งนะครับ หลายคนจะชอบใช้กล่อง A ฮะ A มันเป็นกล่องที่ขนาดเล็กและแบนที่สุด เวลาวัดขนาดกล่องไปแล้วเนี่ยมันจะค่าส่งถูกที่สุด ถูกไหมครับแต่คุณดูนะครับ กล่อง A เนี่ยเวลาแพ็คลงไปปุ๊บเนี่ยมันบีบ นี่ขนาดเอฟเฟกต์ก็เล็กนะถ้าบอสนี่ยิ่งบีบกว่านี้อีกแล้วผมแพ็คหนาด้วยเห็นไหมครับ มันบีบพอเวลาของมันกดลงทับเนี่ย ขนส่งเขาเอามอเตอร์ไซค์ออกมาส่งเราใช่ไหมครับเวลาสาขาที่จะมาส่งเนี่ยมันก็เบียดทับกันมาหลายกล่อง อาจจะมีตกหล่นหรืออาจจะมีกระแทกอะไรเยอะแยะครับ อย่างนี้มันเบียดเกินไปเราอย่าไปใช้ครับเรายอมเสียเงินค่ากล่องให้มันแพงขึ้นหน่อย เลือกใช้กล่องที่มีทรงสูงแบบนี้ครับ กล่องมินิหรือกล่อง CD ก็ได้นะครับ มันจะสูงกว่าใหญ่กว่าค่าส่งแพงกว่ากล่อง A นิดเดียวเองครับ แต่มัน safe กว่าเยอะแล้วเรายังสามารถยัดล่างบนได้อีก นะครับ นี่ครับมันมีความสูง กล่องมีความสูง สูงกว่า เห็นไหมครับสูงกว่ากล่อง A เราสามารถแพ็คแล้วเรา ยัดของเข้าไปได้อีก นะครับยัดการกระแทกได้อีกมันปลอดภัยกว่าเยอะครับค่าส่งแพงกว่านิดเดียวเอง นะครับควรเลือกให้ถูกด้วยนะครับเนี่ยครับมันเหลือเนื้อที่ให้กล่องเนี่ยมันมีเนื้อที่แล้วเราก็ยัดของล่างบนได้อีก ปลอดภัยกว่าเยอะครับ ดูแลด้วยใจครับ ดาวที่ฉันขี่ในฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้น้องคงดาบเธอ